สวัสดีค่ะ รันรัน channel นะคะ วันนี้เราก็มาทำเหรียญโปรยทานนะคะ จากริบบิ้นกันต่อเลยนะคะ วันนี้ทำ ริบบิ้นนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งสวยๆนะคะ แล้วก็ง่ายนะคะทำไม่ยากเลยนะคะ เรามาดูอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์นะคะ วันนี้เราจะใช้ริบบิ้นสีฟ้าสี blue นะคะ ฟ้านะคะ เบอร์สองนะคะ เบอร์สองตาระฆังนะคะ เราจะตัดริบบิ้นนะคะ ออกเป็นทั้งหมดสี่เส้นด้วยกันนะคะ แบบนี้นะคะ มีความยาวเท่ากับ สี่สิบเซนติเมตรนะคะ ริบบิ้นยาวเท่ากับ สี่สิบเซนติเมตร แล้วก็จะมีเหรียญนะคะ แล้วก็ กรรไกรนะคะไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ริบบิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ออกเป็นทั้งหมดสี่เส้นด้วยกันนะคะ แต่ละเส้นจะมีความยาวเท่ากับ สี่สิบเซนติเมตรนะคะ โดยเราตัดปลายแหลมทั้งสองด้านนะคะ เพื่อง่ายและสะดวกในการที่จะสอดริบบิ้นนะคะ เราก็วัดความยาวเข้าไปนะคะ ริบบิ้นนะคะ จากความแหลมปลายแหลมนะคะ เข้าไป สิบเซนติเมตรนะคะ ประมาณนี้ สิบเซนติเมตร แล้วเราก็พับเลยค่ะ พับให้เป็นรอยนะคะ เราจะมาขึ้นฐานสี่กันนะคะ หยิบเส้นที่หนึ่งขึ้นมาโดยให้เส้นสั้นอยู่ข้างบน เส้นยาวอยู่ข้างล่างนะคะ ทุกเส้นเลยนะคะ เส้นที่สอง สวมทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่สอดเข้าไปในเส้นที่หนึ่ง แล้วก็หยิบเส้นที่สามขึ้นมา รอดบ่วงขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับ ตามแบบเลยค่ะ นำเหรียญวางตรงกลาง แบบนี้นะคะ จับเส้นสั้นที่อยู่ด้านล่างพับขึ้นไปข้างบน ซ้ายพับไปทางขวา แล้วก็บนพับลงมาข้างล่าง แล้วก็ทางซ้ายขวามือพับไปทางซ้ายมือโดยสอดเข้าไปในช่องที่อยู่ตรงข้าม แล้วเราก็กดกดกด ให้เป็นรอย พลิกกลับด้านนะคะ เราจะพับอีกหนึ่งรอบเพื่อล็อกเหรียญไม่ให้เหรียญหล่นนะคะ โดยใช้เส้นสั้นพับนะคะ โดยเราจะเริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้ตามความถนัดเลย แล้วก็กดให้เป็นรอย แบบนี้นะคะพลิกกลับด้านค่ะ เราจะทำกลีบรอบนอกก่อนนะคะกลีบนี้นะคะ ทำเส้นที่ชี้ไปข้างบนก่อนนะคะ เส้นที่ชี้ไปข้างบนนะคะ เราจับนะคะ ให้เส้นริบบิ้น ให้ริบบิ้นนะคะ ชี้ไปทางซ้ายมือ แล้วก็วนมาทางขวามือ ให้เป็นมุมแหลมแบบนี้นะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะ ที่อยู่ที่ชี้ไปทางขวามือนะคะ จับพับลงมา แล้วก็หงายขึ้นแบบนี้นะคะ ใช้ปลายสอดเข้าไปในริบบิ้นช่อง ช่องของเส้นที่เรากำลังทำอยู่ช่องนี้นะคะ สอดจากข้างนอกมาข้างใน แล้วก็ดึง ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เส้นต่อไปก็ทำเหมือนกันค่ะ จับริบบิ้นนะคะ จับปลายให้ชี้ไปทางซ้ายมือ แล้วก็วนมาทางขวามือ ให้เป็นมุมแหลมแบบนี้นะคะ จับเส้นที่อยู่ทางขวามือ จับพับแล้วก็หงายขึ้น ตามแบบเลยค่ะ ใช้ปลายสอดเข้าไปข้างในนะคะ แล้วก็ดึงเส้นนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะ อันนี้สี่เส้นเราทำเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะทำดอกตูมข้างในแบบนี้นะคะ แล้วก็จับเส้นนี้นะคะ เป็นเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง และเส้นที่สี่ทับเส้นที่สามนะคะ เราจะทำเส้นที่อยู่บนก่อนคือเส้นที่สี่นะคะ เราก็จับนะคะ ริบบิ้นเส้นที่สี่นะคะ จับวนมานะคะ อ้อมสามเส้นมานะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้ปลายริบบิ้นสอดเข้าไปใต้เส้นที่เรา จับ ที่เรากำลังทำอยู่นะคะ ริบบิ้นจะโผล่ด้านนี้แล้วเราก็ค่อยๆดึงนะคะ แบบนี้ ต่อไปทำเส้นที่อยู่บนสุดนะคะ เส้นนี้ จับวนนะคะ วนไปแบบนี้นะคะ สอดเข้าไปในช่องนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าไปใน ใต้ฐานเส้นที่เราทำนะคะ เรายังไม่ต้องดึงแน่นนะคะ ต่อไปเส้นที่อยู่ข้างบนนะคะ คือเส้นที่สอง สอดเข้าไปใต้เส้นที่เราทำอยู่นะคะ ไปเส้นสุดท้ายนะคะ ได้แบบนี้นะคะ เราก็จับดึงแต่ละเส้นนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นดอกตูมข้างใน เราก็จะได้ตามแบบนี้นะคะ ต่อไปพลิกกลับด้านค่ะ เราจะทำด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะคะ เราแค่สอดพับเก็บเข้าไปหนึ่งรอบนะคะ พับเส้นยาวนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะ ใช้กรรไกรตัดด้านหลังนะคะ โดยใช้กรรไกรซิกแซกนะคะ ตัดส่วนที่เกินออกมาเลย แบบนี้ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ด้านหน้านะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เหรียญโปรยทานริบบิ้นนะคะ ทำเป็นดอกไม้สวยๆอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ทำไม่ยากเลย ทำง่ายๆนะคะ ก็ไปทดลองทำดูนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ